หัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีครับแนะเกษตรกรชาวพิจิตรรวมกลุ่มเพิ่มอำนาจการต่อรองส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรมีมูลค่าเพิ่มขึ้นครับ นายจิรายุนันทราธรหัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ยังสวนส้มโอเกษตรกรชาวอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรซึ่งได้ปลูกต้นส้มโอนะครับในพื้นที่7ไร่เพื่อรับฟังปัญหาข้อเสนอแนะของส่วนราชการตลอดจนเกษตรกรชาวพิจิตรเพื่อสะท้อนปัญหาถึงรัฐบาลได้ให้การช่วยเหลือโดยนายปิยะวงศ์ลือชารองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยเกษตรกรและขออภัยครับเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพิจิตรเกษตรจังหวัดคลังจังหวัดพิจิตรผู้อำนวยการธกส.พิจิตรและเกษตรกรผู้ปลูกส้มโอมันสำปะหลังได้ให้ข้อมูลต่อหัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังอยากทราบแนวทางที่ชัดเจนว่าควรจะปลูกมันสำปะหลังพันธุ์อะไรและอยากให้ราคาของมันสำปะหลังไม่ต่ำกว่า 2.50 บาทต่อกิโลกรัมเกษตรกรจะสามารถอยู่ได้ขณะที่ปัญหาของเกษตรกรผู้ปลูกส้มโอพบว่าผลผลิต และคุณภาพไม่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดบางช่วงขาดตลาดบางช่วงขนาดและรสชาติก็ไม่เป็นมาตรฐานเดียวกันขณะที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้รายงานข้อมูลว่าตอนนี้พื้นที่จังหวัดพิจิตรจะมีห้างสรรพสินค้ามาเปิดใหม่เพื่อเป็นศูนย์กระจายสินค้าเกษตรซึ่งจังหวัดพิจิตรครับมีผลผลิตภาคเกษตรค่อนข้างมากจึงเป็นโอกาสที่ดีที่เกษตรกรจะมีช่องทางการจำหน่ายแต่ผลผลิตต้องมีมาตรฐาน ที่ทางห้างยอมรับพร้อมกันนี้หัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีได้แนะนำให้กับเกษตรกรรวมกลุ่มกันพร้อมให้คำปรึกษาสถาบันการเงินของรัฐทั้งธกส.ธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทยเพราะมีสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำอีกทั้งการดำเนินการในรูปแบบของเกษตรแปลงใหญ่จะสามารถขับเคลื่อนภาคการเกษตรได้อย่างเต็มรูปแบบมีประสิทธิภาพและจะส่งผลถึงการขายผลผลิตจะมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันด้วยครับ
ทุกครั้งตอน เป็น ออเดิร์ฟนะครับคิดว่าต้นมะนาว นะฮะพอเข้ามาลึกเอาไตหามันต้นส้มโอนี่นะ
แล้วก็จะท่านเกษตรและสหกรณ์ท่านเกษตรท่านคลังจังหวัดนะครับท่าน ภารกิจปกติของท่านแล้วนะครับหลายอย่าง